สวัสดีครับสวัสดีวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ดห้าสอง นาทีโดยประมาณนะครับ ผมจะมา เอ่อ อธิบายวิธีการเล่นลูกกลิ้งนะครับเล่าสู่กันฟังนะครับ เคล็ดลับการเล่นลูกกลิ้ง ผมก็ไม่ใช่ว่าไม่มีมีความรู้อะไรมาจากไหนหรอกครับแค่เล่นทุกวันทุกวันและเอ่อ เกิดอาการข้างเคียงอย่างไรบ้างการเล่นลูกกลิ้ง เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างการเล่นลูกกลิ้งแล้วได้อะไรบ้างจากการเล่นลูกกลิ้งนะครับ ท่าเบสิกนะครับก็คือท่าคุกเข่าอย่างนี้นะครับหาอะไรรองรองเข่าไว้นะครับท่านจะได้บริหาร หัวเข่าของท่านนะครับเพราะว่า เวลาที่เราเล่นลูกกลิ้งเราจะใช้หัวเข่าในโยกครับ โยกเราอย่าใช้แขนเราเป็นตัวผลักดันนะครับเราจะปวดแขนนะครับ แล้วก็กล้ามเนื้อแขนจะอักเสบได้นะครับเราใช้ขาเราโยกนะครับยกมองนะครับสังเกตดูขาผมนะครับ ตัวนี้เป็นตัวแค่เหมือนไม้คีไม้คาบไว้เฉยๆนะครับมือเราครับจับไว้นะครับแล้วขาเราเป็นตัวขับเคลื่อนโยกครับโยกไปอย่างนี้ครับ ทิ้งตัวลงไปกั้นลมหายใจปล่อยลมหายใจออกนะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงไป ทิ้งช่วงทิ้งตัวเนี่ย กั้นลมหายใจนะครับยกตัวอย่างเช่น โดยใช้หน้าขาเราเนี่ยหัวเข่าเรานะครับเป็นตัวโยกนะครับโยกทิ้งตัวลงไปนะครับ แล้ว ข้อมือเราเนี่ยครับสำคัญนะครับผมจะมา อธิบายวิธีการจับนะครับวิธีการจับให้ แบมือห้านิ้ว จับลงไปอย่างนี้แบมือห้านิ้วจับลงไปอย่างนี้ เหตุผลนี้คือเหตุผลส่วนตัวนะครับขอบอกก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านถนัดอย่างไรก็จับอย่างนั้นส่วนมากคนเราก็จะจับเอานิ้วโป้งมือคาบเข้าไปอย่างนี้นะครับนิ้วโป้งมือคาบเข้าไปอย่างนี้ในเหตุผลส่วนตัวของผมคือถ้าเราเอานิ้วโป้งมือคาบเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ปวดข้อมือครับปวดข้อมือตรงช่วงนี้นะครับปวดข้อมือนะครับเพราะว่าการที่เราทิ้งตัวนะครับยกตัวอย่างนะครับ เวลาเราทิ้งตัวปุ๊บ เราน้ำหนักเราจะลงมาแล้วครับอย่างนี้ครับ นะครับคล้ายๆเหมือนกับมันงัดข้อมือเรานะครับ งัดทั้งงัดนี่แหละครับมันจะงัดข้อมือเราเราจะปวดข้อมือถ้าเราทำอย่างนี้ บางครั้ง ถ้าเกิดเราไม่ไหวเกิดเราทิ้งตัวลงไปนะครับทิ้งตัวลงไปเกิดพลาดปุ๊บ ยกตัวอย่างครับวิธีการผิดพลาดนะครับ วิธีที่มันอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะครับผมจะขยับถอยหลังอีกนิดนึง นะครับ ถ้าเราทิ้งตัวลงไปถ้ามันผิดพลาดนะครับ สมมุติ เราจับอย่างนี้จับอย่างที่ผมจับนะครับแบมือห้านิ้วแล้วก็จับเข้าไปทั้งหมดทั้งห้านิ้วอย่างนี้นะครับนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดนะครับถ้าผิดพลาดนะครับทิ้งตัวลงไปปื๊ดถ้าเกิดเราไม่ไหวนะครับทิ้งปุ๊บนี่ครับอย่างนี้ครับมันก็จะหลุดออกไปอย่างนี้เลยนะครับ นึกภาพออกใช่ไหมครับ มันจะหลุดอย่างนี้แต่ ถ้าเกิดเราจับเอานิ้วโป้งมือคาบเข้าไปอย่างนี้คาบเข้าไปแบบนี้นะครับ เวลาที่เราทิ้งตัวนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดนะครับปึ๊บ ปุ๊บมันจะติดอย่างนี้นะครับคล้ายๆกับแบบแบบนิ้วเราจะคีบไว้ครับอย่างนี้ครับ และเราก็จะเจ็บ เจ็บง่ามมือนี่ครับ ฉะนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย วิธีที่ถูกต้องในส่วนตัวผมนะครับ นิ้วโป้งไอ้มือทั้งห้านิ้วจับลงไปให้หมดเลยนะครับจับอย่างนี้นะครับ แล้วแขนเรา ขาเราให้ทางนิด พอประมาณครับพอประมาณนะครับ ตามที่เราถนัดเลยก็ได้เอาใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่าครับทางมากเกินเราถนัดยังไงเราก็เอาอย่างนั้นครับพอประมาณแล้วก็ แขนเราก็ออกให้มัน อ องศามันให้โก่งๆหน่อยนิดนึงอย่างนี้นะครับถ้าตึงเกินไปอย่างนี้มันก็จะทำให้ปวดปวดแขนได้นะครับออกโก่งๆนะครับ แล้วเราก็โยกขา หัวเข่าเราเป็นตัวขับเคลื่อนโยกออกไปทิ้งตัวลงไปนะครับ ทำใหม่ๆนะครับท่านอย่าโยกลงไปสุดเลย ถ้าเกิดท่านคิดว่าท่านทำได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทำใหม่ๆผมขอแนะนำให้ทำอย่างนี้ครับที่จะได้กล้ามเนื้อหน้าท้องได้ได้เร็วแล้วก็ firm เร็วนะครับพอดันออกไปกั้นลมหายใจกั้นลมหายใจแล้วก็เกร็งหน้าท้องไว้นะครับเกร็งไว้ระยะหนึ่งอย่างนี้นะครับ ทำแค่นี้ก็ได้ครับไปแค่นี้ก็ได้ครับแล้วก็เกร็งไว้ กั้นกั้นหน้าท้องไว้นะครับเกร็งไว้นานๆนะครับ เอาจนแขนท่านสั่นนะครับ แล้วก็ดึงกลับมาครับ ดึงกลับมาช้าๆไม่ต้องรีบครับ วันนี้ท่านไปได้แค่นี้ วันต่อไปท่านก็จะไปอีกไปอีกไปได้แค่นี้ก็เกร็งไว้ นะครับ สร้างกล้ามเนื้อหน้าท้องให้แข็งแรงนะครับ แล้ววันอีกต่อๆไปปุ๊บ ท่านก็จะไปได้ สุดเองนะครับท่านก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปอย่างนี้ครับ นี่ครับนี่ก็ยังไม่สุดนะครับ สมมุติให้ดูนะครับ ทีนี้ ถ้าจะถ้าเกิดว่าท่านแข็งแรงแล้วกล้ามเนื้อหน้าท้อง แข็งแรงมั่นใจว่าตัวเองจะไปได้สุดนะครับ เราก็ไปให้สุดๆเลยนะครับเอาจะนอนราบเลยก็ได้เอาอยู่หน้าอกจุพื้น แตะพื้นนะครับภาษาไทยว่าภาษาอีสานว่าจุว่าตุนะครับตุพื้นเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ว่าหน้าอก ไป ไปสุดกับพื้น นะครับไปแตะพื้นเนี่ยครับ ผมแนะนำว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มันไม่ได้เก่งหน้าท้อง แต่ถ้าเกิดไปอย่างนี้ครับแค่นี้เลยครับได้ดีครับหรืออย่างนี้ให้ ให้หน้าท้องเราลอยไว้นะครับดี แต่ทำไปที่สุดเนี่ยมัน มันผมว่ามันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับในส่วนตัวผมนะครับ แต่มันได้บริหารเอวครับถ้าไปที่สุดๆนะครับ นะครับ เท้า เท้าด้านหลังสังเกตเท้าด้านหลังครับเนี่ย เท้าด้านหลังผมเนี่ยอย่าให้มันกระดกบางคนเล่นใหม่ๆเท้าจะเป็นอย่างนี้ครับ นี่ครับ อย่าให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ เอวพัง เอวท่านพังหมดเลยนะครับปวดเอวนะครับเท้านี่ให้ติดกับ พื้นไว้เลยอย่าให้กระดกนะครับให้มันติดกับพื้นเลยนะครับอย่างที่ผมทำให้ดูเอาดูดูดูสังเกตดูดีๆนะครับ เท้าให้ติดกับพื้นเลยนะครับอย่างนี้ครับเท้าให้อยู่อย่างนี้เลยครับ สังเกตเท้าให้ราบกับพื้นอย่างนี้นะครับอย่าให้กระดกนะครับ สังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดเท้ากระดก มันจะทำให้เอวเราปวด แต่ถ้าเกิดเท้าเรา แตะอยู่กับพื้นเลยแล้วก็นอนราบลงไปเนี่ยดึงกลับไปกลับมาแน่นอน หุ่น firm แน่นอนเล่าสู่กันฟังนะครับเรื่องสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุดยิ่งนะครับ มาร่วมกันออกกำลังกายเพื่อสุขภาพตัวท่านเองนะครับ ท่านจะได้ ความแข็งแกร่งความแข็งแรงห่างไกลโรคภัย และก็ สร้างสรรค์ชีวิต ออกไปสู้กับมลภาวะสู้กับงานได้อย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับ